ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bom KatchbooM นะ ไม่ได้ทำคลิปมานะสักพักใช่ไหม เดี๋ยวทำอันนี้ง่ายๆนะ อันนี้ผมจะฝึก อันนี้นะครับ นี่ ฝึกพุ่งตัวนะ Q พุ่งตัวเราต้องใส่หน้ากากด้วยนะเห็นไหม อันนี้ก็มีหน้ากาก ใส่ครบหมดเลย นี่หน้ากากนะ อันนี้ผมเพิ่งได้นีเน่มาก็เลยไหนๆจะฝึกแล้วก็ทำคลิปซะหน่อย ก็ง่ายมากเลย อันนี้คือ skill ที่ฝึกง่ายที่สุดละ นี่มาที่ตรงนี้เลย ข้างขวาล่างโจรป่าบาลากีนะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากเสียตังค์เนี้ยก็มาฝึกแบบนี้ได้นะ สายฟรีทั้งหลาย ใส่ชุดด้วย ใส่ชุดนี่ นักฝึกสัตว์นะ ต้องพวกเชี่ยวชาญอะไรอย่างงี้ เนี่ยซื้อมาได้ อันนี้ก็ใส่เป็นของแคสใช้ใบไอ้แลกเปลี่ยนชุดที่เป็นแคสอะทำเป็นอันนี้ได้ ใส่มันจะได้ฝึกได้เร็วๆเนาะ เนี่ย แล้วก็ทำให้ดู เนี่ยมาที่ตรงนี้มันเป็นหุ่นใช่ไหมไล่กาเราชนเรื่อยๆ เห็นปะ ขึ้นเร็ว ลืมเอาแครอทอะไรอย่างงี้มาด้วยนะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวทำเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ